สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel หนูเล็กรถมือ 2 คัดรถสวยคุณภาพเกรด A วันนี้มาพบเจอกันกับเซลล์หนูเล็กที่บริษัทเพชรยนต์ สาขาสุวินทวงศ์ 46 ค่ะ แหล่งรวมรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีหนองจอกสุวินทวงศ์เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะบอกเลยว่ามีรถสวยๆมาแนะนำให้ชมกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ ก่อนชมคลิปกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูเล็กนะคะ มาค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะสำหรับตัวรถวันนี้ที่จะนำมารีวิวให้ชมกันนะคะ เป็นรถที่เรียกได้ว่าอาจจะเลิกผลิตไปแล้วนะคะ แต่ยังเป็นรุ่นที่ยอดนิยมอยู่สำหรับลูกค้าหลาย ๆ ท่าน ที่สำคัญแบรนด์นี้เป็นแบรนด์หลักค่ะ ลูกค้าจะได้รถที่ใช้งานแบบง่าย ๆนะคะ แล้วก็maintenance ราคาดีนะคะ ซ่อมง่ายราคาดีนะคะ แล้วก็maintenance แบบหาที่ซ่อมแบบง่ายมากๆเลย อู่ที่ไหนก็ซ่อมได้นะสำหรับเจ้า Toyota Vios คันนี้ได้เป็นตัว 1.5 High ด้วยค่ะพี่ๆ ตัว High นะคะ ให้ความพิเศษมาหลายอย่างเลย ถึงแม้จะเป็นรถเครื่อง1,500ก็จริงนะคะ แต่อัตราเร่งดีแรงม้ากำลังดีนะคะ และให้ความอึดถึกทนมาด้วยค่ะสำหรับตัวนี้เปิดราคาเสนอขายที่ 399,000 บาท ใครที่มองหารถใช้งานแล้วไม่อยากใช้เงินดาวน์คันนี้ยอดจัดได้ไปแบบเต็มๆล้นๆเลยค่ะ หากถูกดาวน์แล้วนะคะ สมมติถูกกดดาวน์ 10% 15% 20%คันนี้ยังเอาอยู่ คันนี้กดดาวน์ไปแล้วราคายังเหลืออยู่นะคะ เสนอขายคันนี้อยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 7,000 รายได้ของ 15,000นะคะ เช่าซื้อคนเดียวจบค่ะ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นรถปลดระวางหน่วยงานมาค่ะ ซึ่งเป็นรถที่เข้าศูนย์ตรงทุกรอบไมล์เช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ ตัวรถได้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light ค่ะ ไฟเลี้ยวไฟหรี่ในชุดโคมเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับตัวตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วเรียบร้อยเลย กระจังด้านหน้าได้เป็นโครเมียมโลโก้โตโยต้าตรงนี้ค่ะ ตัวรถได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ รถปลดระวางหน่วยงานส่วนมากจะได้เป็นสีนี้ไปนะคะ แต่อย่างที่บอกเลยว่ารถเข้าศูนย์ตรงทุกรอบไมล์แน่นอน ล้อแม็กได้เป็นลายพิเศษค่ะ สี two-tone ปัดหน้าเงามาแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ตัวยางเนี่ยได้เป็นยางปี 2024 ยางกู๊ดเยียร์นะคะพี่ๆดอกยางลึกมากนะคะ ไม่มีแตกลายงา สะพานยางลึกๆเลยใช้งานได้อีกยาวค่ะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ต้องเรียนแจ้งตามตรงว่ารถยังไม่ได้มีการชงหรือปรับสภาพค่ะนะคะ อาจจะมีคราบดินบ้างตามการใช้งาน เดี๋ยวเรามีการปรับสภาพให้เรียบร้อยพร้อมใช้เลย กระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถ ปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยว มือเปิดได้เป็นโครเมียมพร้อมกับตัวกุญแจ keyless กระจก part เดิมโรงงานนะคะพี่ๆ กระจกนิรภัยนะคะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนฟิล์มให้นะ คันนี้ฟิล์มเสื่อมแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่เลยค่ะ เสารับสัญญาณให้มาแบบเป็นหางกระเบน พร้อมกระจกไล่ฝ้าติดตั้งให้แล้วด้วย ไฟท้าย LED กล้องมองหลังติดมาให้จากโรงงาน เซ็นเซอร์มีให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ไฟเบรกทับทิมมีมาให้พร้อมเลย ด้านซ้ายนะคะสะโพกด้านซ้ายไม่มีรอยบุบลักยิ้มค่ะ เดินให้ชมรอบๆคันแบบนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเล็กพาเข้าไปชมภายในกันค่ะ สำหรับภายในนะคะเขาให้มาเป็นสี two-tone ดำตัดแถบแดงนี่คือตัว High นะคะ นี่คือตัวท็อปนะคะปุ่ม push start นะคะ แล้วก็กันลื่นไถลกระจกปรับไฟฟ้านะคะ อยู่ด้านนี้เลยค่ะ ใช้งานได้ง่ายๆ พวงมาลัย multifunction มีมาให้แล้วค่ะสำหรับตัวนี้หน้าจอ touch screen กล้องมองหลังนะคะ เป็นจอเดิมจากโตโยต้าแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้ค่ะ เกียร์ออโต้เป็นขั้นบันไดนะคะ ฐานเกียร์จะเป็นสีดำเงา piano black แบบนี้ค่ะ ตัวเบาะสีดำตัดแถบสีแดงมีคราบฝุ่นเดี๋ยวจัดการให้นะคะ รถเพิ่งเข้านะพี่ๆขาเบาะแถบผู้โดยสารหรือว่าจะเป็นเบาะฝั่งคนขับสภาพยังสวยตึงเป๊ะอยู่เลยค่ะนะคะ ตัวรถนะคะบอกเลยว่าพร้อมใช้งานแน่นอนค่ะ เดี๋ยวรอหนูเล็กสปานะแล้วเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ใหม่ถูกใจแน่นอน เดี๋ยว และในส่วนของตัวเบาะนั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ หัวหมอนมีมาให้ 3 ตำแหน่งเลย สภาพเบาะไม่มีตึงไม่มีฉีกขาดนะคะ เบาะตึงไม่มีรอยถลอกนะคะ สภาพเดินดีมากเลยนะ เดินได้ไม่มีปริไม่มีชำรุดนะคะ สวยๆ เดิมๆมาแบบนี้ ด้านหลังมีที่ใส่แก้วน้ำให้ 1 ตำแหน่ง หลังคาได้เป็นสีเบจค่ะ ไม่มีรอยยันเจิมนะคะ สภาพเดิมแท้มาเลยค่ะพี่ๆ ป้ายแดง 700,000 กว่าบาทนะ ตอนนี้ลดราคามาประมาณ 50%เลยนะคะ คันนี้ได้เป็นตัวไฮด้วย เสารับสัญญาณให้มาเป็น shark fin แจ้งแล้วเนาะ แล้วก็ด้านหลังเมื่อสักครู่ได้ดูไป เดี๋ยวเราดูในเรื่องของตัวช่องเก็บสัมภาระกัน ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระขนาดพอเหมาะค่ะ ใช้งานได้เลยยาวๆนะคะ มีตัวยางอะไหล่ล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงมีให้ครบนะคะ ตัวเครื่องมือจะอยู่ที่ถุงเมื่อสักครู่ที่หนูเล็กเปิดมา ส่วนตัวแม่แรงจะอยู่ที่ใต้เบาะฝั่งซ้ายของผู้โดยสาร หรือว่าคนที่นั่งข้างๆ คนขับนั่นเองนะคะ จะอยู่ด้านใต้รถนะลูกค้าขาเดี๋ยวเผื่อหาไม่เจอ มาในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะสำหรับตัวเครื่องได้เป็นเครื่อง Duo VVTi ค่ะ ตัวเครื่องเดิมของเจ้า Vios คันนี้เลยนะคะ สภาพเครื่องไม่เคยมีประวัติถูกถอดเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่เคยมีความร้อนขึ้นตัวเครื่องไม่สั่นนะคะ สตาร์ทแล้วเครื่องไม่หลวมเนาะคันนี้นะคะได้เป็นเครื่อง 1,500 ซีซีเครื่องน้ำมันล้วนไปค่ะ ก็จะดูแลง่ายๆ ใช้งานง่ายๆนะคะ Duo VVTi ดูแลง่ายเหมือนเดิมอยู่แล้ว เพราะเป็นเครื่องบล็อกเดิมบล็อกเดียวกันมาเลยตั้งแต่สมัยไหนแล้วตั้งแต่โฉมเห็บหมามาแล้วนะคะ ด้านซ้ายมือตัวโช้คค่ะนะคะเม็ดอาร์คลึกๆแบบนี้ค่ะ ไม่เคยโดนชนจากด้านข้างซ้ายมาแน่นอนสภาพสวยกริบนะคะ ตัวหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยหมุนคันไขค่ะโคมไฟไม่มีแตกหักนะคะ โคมไฟด้านหน้าไม่มีริ้วรอยคานหน้าไม่มีประวัติถูกถอดเปลี่ยนหรือมีการดึงมาก่อนค่ะนี่ตัวเลขหนึ่งนะคะ อันนี้คือคานเดิมแท้เลยค่ะ ไม่มีบิดเบี้ยวหรือผิดรูปนะคะขาโคมไฟด้านขวาไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวเบ้าโช้คเม็ดอาร์คเห็นชัดๆแบบนี้เลยค่ะนี่หัวน็อตไม่มีรอยหมุนนะคะ ฝากระโปรง ฝาเดิมนะคะพี่ๆขาฝาเดิมไม่มีบิดเบี้ยวผิดรูปสติกเกอร์ยังคงอยู่นะคะ ตัวฝาไม่มีโก่งงอนะคะ แผ่นกันความร้อนยังอยู่ค่ะ ยังใหม่ใช้งานได้อีกยาว ของเหลวต่างๆ เดี๋ยวทางร้านดูแลให้นะคะ และก็ในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวเรามีการเช็คให้ ถึงรอบเปลี่ยนเปลี่ยนให้เลยนะคะ ย้ำราคาอีกครั้งค่ะ คันนี้ 1.5 High ปี 2021 รถปลดระวางหน่วยงานนะคะ ราคา 399,000 ผ่อน 7,000 รายได้ขอ 15,000 เช่าซื้อคนเดียวจบค่ะ ใครสนใจตัวรถสภาพสวยเกรด A ตัวรถตัวท็อปคันนี้นะคะ สามารถแจ้งเข้ามาหาหนูเล็กได้เลย เบอร์โทร 0933892892 0933892888 นะคะเบอร์โทรเยอะไปปะเมื่อกี้ 0933892888 นะคะ ช่วงนี้ป่วยด้วยอ่องๆนะ อาจจะพูดอะไรที่เบอร์ๆไปต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ ควบคุมสติไม่ค่อยได้เลยนะ สมองเบลอจริง ๆนะคะ ไม่สบายอยู่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ใครที่สนใจอยากออกรถนะคะ ติดต่อเข้ามาค่ะ เครดิตเป็นยังไงเข้ามาคุยกันก่อนนะ ไม่ซื้อไม่ว่าค่ะ ปรึกษาได้ทุกเคสเลย ออกรถได้ทุกเคสนะคะ พยายามช่วยให้ลูกค้าออกรถได้ทุกเคสนะคะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าจริง ๆ ค่ะ หนูเล็กได้ขายลูกค้าได้ใช้รถนะคะ ก็ช่วยๆกันไปนะคะ ไม่มีปฏิเสธเคส เคสไหนไปได้ดันให้สุดใจเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ ที่ติดตามชมจนจบคลิป เดี๋ยววันนี้หนูเล็กขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ